Hello student สวัสดีค่ะ student ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์ในวิชาคณิตศาสตร์ ถ้า student พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ไปกันเลย let's go แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ teacher ก็มี conversation มาฝากเช่นเคยค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
How to protect yourself from COVID nineteen. one. Wear a face mask. two. Wash your hands often. three. Keep social distancing. four. Always check body temperature. five. Wipe your hands with alcohol gel. six. Eat healthy and cooked food. seven. Do exercise.
และเช่นเคยค่ะ teacher ก็มีคำศัพท์มาฝาก student ด้วยค่ะ Vocabulary number one more than more than Student repeat after teacher. More than แปลว่ามากกว่าค่ะ Number two difference difference Student repeat after teacher. Difference แปลว่าผลต่าง Number three subtract subtract Student repeat after teacher. Subtract แปลว่า ลบค่ะ ต่อไปเรามาทำลับสมองกันนะคะ Number one twenty minus six equal box ยี่สิบลบหกเท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ยี่สิบลบหกเท่ากับสิบสี่ Number two box minus seven equal eight อะไรลบเจ็ดเท่ากับแปดคะ student เก่งมากค่ะ สิบห้าลบเจ็ดเท่ากับแปด Number three thirteen minus box equal eight สิบสามลบอะไรเท่ากับแปดคะ เก่งมากค่ะ สิบสามลบห้าเท่ากับแปด ลับสมองวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ เนื้อหาในวันนี้นะคะ คือเรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาค่ะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปสร้างโจทย์ปัญหานะคะ เรามาเรียนรู้องค์ประกอบของโจทย์ปัญหากันก่อนค่ะ โจทย์ปัญหานะคะจะประกอบไปด้วย หนึ่ง สิ่งที่โจทย์บอก และ สอง สิ่งที่โจทย์ถาม จะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้เลยนะคะ ไม่งั้นโจทย์ปัญหาของเราจะไม่สมบูรณ์ค่ะ เรามาสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพกันดีกว่าค่ะ เริ่มที่โจทย์ปัญหาการบวก Student เห็นภาพที่ Teacher นำมาแล้วใช่ไหมคะ ในภาพมีแพะ สิบเอ็ด ตัว มีวัว แปด ตัว มีแกะ สี่ ตัว Teacher สร้างโจทย์ปัญหาได้ว่า มีแพะ สิบเอ็ด ตัว มีวัว แปด ตัว มีแพะและวัวรวมกันกี่ตัว โดยสิ่งที่โจทย์บอกนั้นก็คือ มีแพะ สิบเอ็ด ตัว มีวัว แปด ตัว และสิ่งที่โจทย์ถามคือ มีแพะและวัวรวมกันกี่ตัว เห็นไหมคะว่า teacher มีองค์ประกอบครบทั้งสองอย่างเลย และจากโจทย์ปัญหาที่ teacher สร้างมานะคะ สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สิบเอ็ด บวก แปด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ต่อไป teacher จะใช้ภาพเดิมในการสร้างโจทย์ปัญหานะคะ แต่ครั้งนี้ teacher จะสร้างเป็นโจทย์ปัญหาการลบค่ะ teacher สร้างได้ว่า มีแกะสี่ตัว มีแพะสิบเอ็ดตัว มีแพะมากกว่าแกะกี่ตัว โดยสิ่งที่โจทย์บอกนั้นก็คือ มีแกะสี่ตัว มีแพะสิบเอ็ดตัว และสิ่งที่โจทย์ถามคือ มีแพะมากกว่าแกะกี่ตัว และโจทย์ปัญหานี้นะคะ สามารถนำไปเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สิบเอ็ด ลบ สี่ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ไม่ยากใช่ไหมล่ะคะ Student ลองไปฝึกสร้างโจทย์ปัญหากันเองได้นะคะ เมื่อสักครู่นี้เราได้สร้างโจทย์ปัญหาจากภาพกันไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์กันค่ะ โดย teacher กำหนดประโยคสัญลักษณ์ไว้ว่า สิบสี่ บวก ห้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม fourteen plus five equal box การสร้างโจทย์ปัญหานะคะ จะต้องสอดคล้องกับประโยคสัญลักษณ์ที่กำหนดมา ข้อนี้เป็นการบวก เพราะฉะนั้นโจทย์ปัญหาของเราก็จะต้องบ่งบอกถึงการบวกเช่นกันค่ะ teacher สร้างได้ว่า ขุนมีปลาในตู้ สิบสี่ ตัว แม่ซื้อปลามาเพิ่มอีก ห้า ตัว รวมมีปลาในตู้ปลาทั้งหมดกี่ตัว เห็นไหมล่ะคะว่า teacher มีทั้งสิ่งที่โจทย์บอกและสิ่งที่โจทย์ถาม teacher underline สิ่งที่โจทย์บอกเป็นสีแดง และสิ่งที่โจทย์ถามเป็นสีน้ำเงินค่ะ เมื่อสักครู่นี้เป็นการสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์การบวก ต่อไปเราจะมาสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์การลบกันบ้างค่ะ teacher กำหนดประโยคสัญลักษณ์ไว้ว่า สิบเก้า ลบ หก เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม nineteen minus six equal box Student อย่าลืมนะคะว่าโจทย์ปัญหาของเราจะต้องมีทั้งสิ่งที่โจทย์บอกและสิ่งที่โจทย์ถาม และ teacher ก็ได้สร้างไว้เป็นตัวอย่างแล้วนะคะ teacher สร้างได้ว่าต้นกล้ามีหนังสือการ์ตูน สิบเก้า เล่ม มีหนังสือนิทาน หก เล่ม ต้นกล้ามีหนังสือการ์ตูนมากกว่าหนังสือกี่เล่ม เห็นไหมล่ะคะว่า teacher มีทั้งสิ่งที่โจทย์บอกและสิ่งที่โจทย์ถาม โดยสิ่งที่โจทย์บอก teacher underline สีแดงไว้ และสิ่งที่โจทย์ถาม teacher underline สีฟ้าไว้ค่ะ ต่อไปเรามาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้กันนะคะ Student หยิบหนังสือคณิตศาสตร์ขึ้นมาแล้วเปิดไปที่หน้า สองร้อยห้าสิบหก Student open your book on page two hundred fifty-six. สิ่งที่ได้เรียนรู้นะคะคือการสร้างโจทย์ปัญหาต้องมีทั้งส่วนที่โจทย์บอกและส่วนที่โจทย์ถาม Student ไฮไลท์คำสำคัญตาม Teacher ได้เลยนะคะ หรือใครจะ underline เป็นสีต่างๆก็ได้เลยนะคะ แล้วแต่ Student เลยค่ะ อีกเช่นเคยนะคะ Teacher ก็มีแบบฝึกหัดมาให้ลองทำกัน แบบฝึกหัดอยู่ในหนังสือคณิตศาสตร์เล่มที่หนึ่งหน้าที่ สองร้อยห้าสิบห้าถึงสองร้อยห้าสิบหก และหน้าที่ สองร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ แบบฝึกหัดเป็นการสร้างโจทย์ปัญหานะคะ ทั้งจากภาพและจากประโยคสัญลักษณ์ Student สร้างโจทย์ปัญหาให้สอดคล้องกับภาพและประโยคสัญลักษณ์ที่เขากำหนดนะคะ ลองทำดูค่ะ ไม่ยากค่ะ ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ เปิดไปหน้าที่ สองร้อยห้าสิบห้า Open your book on page two hundred fifty-five. Student เห็นภาพแล้วใช่ไหมคะ ในภาพมีมะม่วงสุกอยู่ในถาดและในตะกร้า มีมะม่วงสุกอยู่ในถาดกี่ผลคะ ถูกต้องค่ะ มีมะม่วงสุกอยู่ในถาด สิบห้า ผล แล้วในตะกร้าล่ะคะ มีกี่ผล ใช่แล้วค่ะ ในตะกร้ามี สาม ผล เรามาสร้างโจทย์ปัญหากันค่ะ เริ่มกันที่โจทย์ปัญหาการบวก Teacher สร้างได้ว่า ต้นกล้ามีมะม่วงสุกอยู่ในถาด สิบห้า ผล อยู่ในตะกร้า สาม ผล ต้นกล้ามีมะม่วงสุกทั้งหมดกี่ผล เห็นไหมคะว่า Teacher สร้างออกมาแล้วมีทั้งสิ่งที่โจทย์บอกและสิ่งที่โจทย์ถาม และจากโจทย์ปัญหานะคะ สามารถนำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สิบห้า บวก สาม เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม fifteen plus three equal box Student สามารถสร้างโจทย์ปัญหาด้วยความคิดของตัวเองไม่ต้องเหมือน Teacher ได้นะคะ ลองทำกันดูค่ะ ต่อไปโจทย์ปัญหาการลบค่ะ Teacher สร้างได้ว่า ต้นกล้ามีมะม่วงสุกอยู่ในถาด สิบห้า ผล อยู่ในตะกร้า สาม ผล ต้นกล้ามีมะม่วงสุกในถาดมากกว่าในตะกร้ากี่ผล จากโจทย์ปัญหานะคะ สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สิบห้า ลบ สาม เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม fifteen minus three equal box Student ลองสร้างโจทย์ปัญหาของตนเองดูนะคะ ต่อไปแบบฝึกหัดหน้าที่ สองร้อยห้าสิบหก ค่ะ Open your book on page two hundred fifty-six จากภาพนะคะมีฝรั่ง ห้า ผล ชมพู่ สิบสี่ ผล เรามาสร้างโจทย์ปัญหากันค่ะ เริ่มที่โจทย์ปัญหาการบวก Teacher สร้างได้ว่า ฉันมีฝรั่ง ห้า ผล มีชมพู่ สิบสี่ ผล ฉันมีฝรั่งและชมพู่รวมกันกี่ผล สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า ห้าบวกสิบสี่ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม five plus fourteen equal box ต่อไปโจทย์ปัญหาการลบนะคะ teacher สร้างได้ว่า ฉันมีฝรั่ง ห้า ผล มีชมพู่ สิบสี่ ผล ฉันมีฝรั่งน้อยกว่าชมพู่กี่ผล เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สิบสี่ลบห้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม fourteen minus five equal box ต่อไปหน้า สองร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ Open your book on page two hundred fifty-nine เขาให้สร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์นะคะ เริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งค่ะ แปดบวกเจ็ด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม eight plus seven equal box Teacher สร้างได้ว่า ฉันมีเงิน แปด บาท พี่มีเงิน เจ็ด บาท ฉันและพี่มีเงินรวมกันกี่บาท ข้อที่สอง โจทย์เขากำหนดไว้ว่า สิบเจ็ดลบแปด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม seventeen minus eight equal box Teacher สร้างได้ว่า ฉันมีเงิน สิบเจ็ด บาท ซื้อขนมไป แปด บาท ฉันจะเหลือเงินกี่บาท Student สามารถสร้างโจทย์ปัญหาเป็นของตนเองได้นะคะ ไม่ต้องเหมือน Teacher ก็ได้นะคะ ลองทำกันดูค่ะ
และสำหรับการเรียนในวันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ Student อยู่บ้านหมั่นล้างมือบ่อยๆ สวมใส่แมสทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน เพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ